อาชุบ อาชุบ ตรงเลยยัง จัดมุมก่อน สวยหรือยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ สวัสดีค่ะ มาก่อนเวลาใช่ ตอนแรกตั้งไว้เพราะคิดว่า <coughs> ตัวเองอาจจะกินข้าวเสร็จช้า แต่ว่าเสร็จเร็วก็เลยมาก่อนเลยละกัน ใช่ คิดถึงที่สุดในโลก คิดถึงไหม นี่ก็คิดถึงเหมือนกัน หายไป หลายวัน แต่กลับมาแล้ว ก็เลยมาไลฟ์หาทุกคนดีกว่า กลัวใครหลายคนจะลืมน้องฟอ ก็เลยมาไลฟ์ก่อน <coughs> กำลังดู MV ของ Save Planet อ๋อใช่ ออกวันนี้ แครกกี้ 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 เราได้กินแครกกี้อีกแล้ว งืองืองือขอบคุณค่ะ กินแครกกี้ <laughs> ได้พักผ่อนเยอะไหม ก็เยอะนะ แต่ว่าเป็นแบบ พักผ่อนแต่ก็ยังไม่ได้พักร่างกายขนาดนั้นก็เลย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะได้พักแหละมั้ง แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่ผ่านมาหนูกินเยอะมากแบบ กินไปเรื่อยไปเปื่อยอะทุกคน เหมือนแบบตามใจปากมากเกินไป ช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ อยากกินของแบบสุขภาพดี ส่งดอกไม้ให้เห็นไหมครับ ที่พับเหรอ ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ ช่วงนี้ก็เลยแบบว่ากำลังจะพยายามกินแบบ ของเพื่อสุขภาพ <laughs> ให้ตัวเองรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น แต่ว่าหนูกินไปเมื่อกี้ใช่ไหม ก็ได้แต่ถามตัวเองแล้วคิดในใจว่า อาหารเพื่อสุขภาพมันไม่อิ่มเสมอเลยเนาะ <laughs> แบบในความรู้สึกเราแบบ ทำไมอ่ะ โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ติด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 ท่อนนี้แบบวนอยู่ในหัวเยอะมาก <coughs> เห็นน้องฟอกินอร่อยคนเป็นแม่มันก็ดีใจ มันก็อร่อยแต่ว่ามันไม่อิ่มอะ แบบ เมื่อกี้สั่งเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นแรปเหรอ แต่ว่าไม่ใช่ร้านแบบ มันก็เป็นร้านแบบร้านอาหาร หนูก็ search ไปว่าอาหารคลีน <laughs> แล้วก็มันก็เป็น wrap ไก่ย่างอะโวคาโดอะไรสักอย่าง แล้วก็สั่ง นมอะโวคาโดมากินด้วย ก็รู้สึกว่าแบบ กิน wrap ไปประมาณ 5-6 คำก็หมดแหละ ก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมของที่มันสุขภาพดีต้องได้กินน้อย ทำไมไม่ได้กินเยอะ <laughs> อาหารสุขภาพแพงกว่าอาหารอร่อย จริง มันแพงกว่าด้วย เมื่อกี้หนูกินไปตั้ง 99 บาท <laughs> แล้วก็สั่งน้ำมาอีกตั้ง 60 กว่าบาท ก็ถามว่าหนูเสียไป100 กว่าบาท แต่ก็ได้สุขภาพ แต่ว่า ก็ไม่อิ่มขนาดนั้น ก็เลยคิดว่า หนูมีขนมเค็มตั้งอยู่ตรงข้างๆ ตรงนี้อาจจะกินสัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คำ <laughs> ไม่น้อยนะ ส่งโปรแกรมให้ไหม ไม่เป็นไร เพราะว่า หนูไม่รู้ว่าหนูจะ <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูจะมีวินัย <laughs> มากพอที่หนูจะ ปฏิบัติได้ไหม คือหนูแค่รู้สึกว่าเป็นช่วงๆ หนูก็จะไม่แบบ ช่วงไหนอยากกินก็จะลองชิมดู ก็เป็นช่วงนี้แหละ ที่ว่าอยากจะแบบ กินเพื่อสุขภาพบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาแบบตับตามใจปากแบบเหมือนเราทำงานหนักใช่ไหม เราก็อยากจะแบบกินแต่ของอร่อยอร่อย แต่ว่าตอนนี้แบบ <laughs> ต้องกลับมา แบบว่า คุมเรื่อง น้ำหนักอะไรอย่างนี้มากขึ้นมั้ง ทำเองก็ง่ายนะครับ และตกแผ่นละ10ไส้ทูน่า น่าคิด แล้วก็เมื่อเช้าหนูลองกินครั้งแรกที่เป็นแบบ กราโนล่าอะไรสักอย่างของที่บ้าน แล้วก็ซื้อมาใส่นมกินตอนเช้า คือปกติจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบกินขนมหวานใช่ไหม กราโนล่าก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์สำหรับตัวเอง เพราะเราชอบกินอะไรแบบเค็มๆไง คือไม่ใช่เค็มๆแต่ว่าเป็นของแบบ ของจำพวกของคาวอะไรเงี้ย แล้วพอทีนี้เสร็จก็เลยเอามากินตอนเช้า ก็พอกินได้ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อมาไว้สำหรับกินตอนเช้า ถ้าตื่นทัน เพราะว่าพรุ่งนี้มี ทำงานเหมือนกัน ช่วงนี้ก็น่าจะต้อง ซ้อม ของเปิดตัวซิงเจ็ด ใช่ Love Trip แล้วก็เพลงร้องด้วย แอนตี้ <laughs> ถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักเราจะอ้วนขึ้น ฮะ ถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักเราจะอ้วนขึ้น จริงเหรอ แต่ว่าที่ CGM มีชั่งตลอดเลย <laughs> ที่ CGM จะแบบ แต่ก่อนก็จะเป็นทุกวันพุธ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ก็แบบต่างคนต่างทำงานใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจว่าแบบจะได้ชั่งช่วงไหน แต่จะแบบจะมีตลอดต้องชั่งแล้วก็ใครอ้วนขึ้นบ้าง ใครอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นเรื่องปกติ กินแรปเยอะลองแรปให้ฟังหน่อย หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้ต้องทำยังไงอ้าวอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่เคยคิดเอ้ยเดี๋ยวหนูลืมแล้วอ่ะแต่ก่อนหนูท่องได้นะ หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้ต้องทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่เคย ตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่เธอยังไม่มีผู้ใดได้ใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยอ้าวจะคิดยังไงกับฉันตึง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 ก็แล้วแต่เธอ ตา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  ตา คือถ้าใครฟังอ่ะ แล้วรู้อ่ะ แปลว่าคุณไม่เด็กแล้วนะคะ แปลว่าคุณโตแล้วนะคะ <laughs> ขอแรปแบบ The Toy เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นแค่ครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันนั้นมีแต่เธอยังคงละเมอและคิดถึงเธอเรื่อยไป จำไม่ได้แล้วฮะแต่ว่าเคยฝึกเพลงนี้เพราะว่า ตอนนั้นไปออรายการที่แข่ง ที่เป็นรายการของ 4EVE อะทุกคนตอนสมัยนั้นแล้วเหมือนเขาแบบ ให้มีเรื่องแรปไปด้วยแต่ว่าคือเราไม่ใช่สายแรปจริงๆหนูก็เลยฝึก เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแค่เธอยังคงละเมอและคิดถึงเธอเรื่องด้วยไฟอะไรสักอย่างแต่ว่านั่นทุกคน หนูแรปไม่เป็น <laughs> ก็เลย <laughs> ก็เลย วันก่อนไม่ได้ไป All the Voice หรอเฮ้ยใช่หนูเห็นแบบว่าเขาไป All the Voice กันด้วย แล้วหนูจำได้ว่าปีที่เป็น The Voice All Star หรือเปล่าเหมือนจริงๆค่ายเรา collab กับรายการนี้เหมือนน่าจะเป็น partner หรืออะไรกันสักอย่างใช่ไหม หนูก็เลยแบบถามเขาว่าพี่คะปีนี้แบบค่ายเราแบบ collab กับ The Voice ไหมส่งหนูไป The Voice หน่อยค่ะหนูอยากไปแบบว่าลองประกวดดูใช่ไหมแต่ว่าเขาก็บอกว่าปีนี้เหมือนน่าจะไม่ได้เป็น partner กันแล้ว ก็เลยแบบ แง ไม่ได้ไป The Voice ใช่ <laughs> หนูอยากลองไปประกวดร้องเพลงดูนะ เอาสนุกสนุก เธอเห็นของพี่จี้ไป The Voice ไหม หนูเห็นผ่านๆในทวิตแต่ว่าเหมือนแอคนั้นไม่ใช่แอค จีจี้หรือเปล่านะ ใช่ไหมนะ หนูเห็นที่เหมือนจีจี้มาเขียน quote ทวิตว่า แอคนั้นเหมือนตัวจริงกว่าอีกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดแต่มันเห็นผ่านๆก็เลยแบบหัวเราะแบบอ๋อ สรุปจีจี้ไปแข่งหรือเปล่า <laughs> วันที่17ขึ้นโชว์ประมาณกี่โมง อ๋อไองานตลาดนัดวันสร้างสุขใช่ไหมคะ อุ๊ย คุณครูไลน์มาถามว่าหนูทำอะไรอยู่ให้ลงไปหาครูหน่อยได้ไหม เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น ไม่อาจจะไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นคุณครูเบลไงครูสอนร้องเพลง คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ถึงฉันจะเป็น พี่ใหญ่แต่ฉันก็กลัวนะทุกครั้งที่ครูเรียก <laughs> ครูบอกให้ลงไปหา ครูรอหนูแป๊บนึงได้ไหมอีกสัก5 นาที ครูเบลรอแป๊บนึง <laughs> เขาบอกห้ามหนูอย่าโลก หนูไม่โลกไม่โลก แต่หนูไม่รู้หนูจะพิมพ์บอกเขายังไงอ่ะ ครูเบลดูไลฟ์หนูอยู่หรือเปล่า ครูเบล ครูเบลเดี๋ยวไปนะ แป๊บหนึ่งขอไลฟ์ก่อน หนูลืมเลยเนี่ย <laughs> หัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมครูเรียกเอาละครู แต่ว่าไม่หรอกเมื่อกี้แบบเราเพิ่งเรียนร้องเพลงไงก็อาจจะแบบ มีอะไรหรือเปล่าคิดมาก ส่งโทรจิตไป ถึงครูเบล บอกให้เหรอ <laughs> หรือว่าไปพร้อมกันเลยไหมพิสูจน์หลักฐาน แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ เราก็จะ เอ้ยครูเดี๋ยวก่อน หนูไลฟ์อยู่ เราก็ได้มีเวลาทำใจไงเตรียมใจ หรือ ไม่ทุกคนจะรู้ไปเลยว่า <laughs> เป็นเรื่องอะไรทุกคนคือได้ยินหมด ไม่มีความลับอีกต่อไป รอก่อนครูรอหนูก่อนนะรอหนูก่อนแป๊บนึง <laughs> ไม่เพราะว่าคุณครูเบลยังไม่กลับตอนนี้หรอก เพราะว่าคุณครูเบลก็ต้องรอคุณครูลีเฮ้ยแต่นี่มา สามทุ่มครึ่งแล้วนะคุณครูลีน่าจะสอนเสร็จแล้วหรือเปล่า งั้น หนูขอไปก่อนนะทุกคน คิดว่า อาจจะมีเรื่อง ที่ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวหนูขอไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อย วันอื่นละกันเผื่ออาจจะยาวไม่รู้ เดี๋ยวไว้ว่ากันนะ ทุกคน บ๊ายบาย ถ้าหนูหายไป เกิน 24 ชั่วโมง คุณครูชื่อครูเบลนะทุกคน <laughs> ครูเบล ฝากแบบ <sighs> ลาเล่นไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไปแล้ว <laughs> บายบายเดี๋ยวไปก่อนนะครูรออยู่ครับบ๊ายบาย